ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมอนุญาตปรึกษาหารือ เกี่ยวกับปัญหาที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีร้องเรียนมาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป ปัญหาเกี่ยวกับการก่อสร้างประตูเมืองเข้าเมืองอุดรธานีครับท่านประธานครับ ขอฝ่ายโสตด้วยครับ ฝ่ายโสตเปิดไปเรื่อยๆนะครับจะได้ประจานผู้รับเหมา ท่านประธานครับ กรมโยธาได้มีงบประมาณ39 ล้าน5แสนบาทและเซ็นสัญญาตั้งแต่วันที่24 2 พฤศจิกายน 2564 เป็นระยะเวลา660 วันซึ่งจะต้องสร้างเสร็จภายใน29 กันยายน 2566 ครับผ่านมาแล้วเกือบปีแล้วครับท่านแล้วก็มีการเช็คข้อสรุปในการก่อสร้างเมื่อวันที่13 พฤษภาคม 2517 ที่ผ่านมานั้นเพิ่งสร้างได้เพียง 58% เท่านั้นเองซึ่ง มันเป็นปัญหามากครับท่านประธานครับท่านเห็นหรือไม่ครับ ท่านเห็นหรือไม่ครับมีแต่เสาตอม่อเอาเสาตอม่อประจานด้วยครับ นะครับเสาตอม่อมันไม่ได้สร้างพีระมิดนะครับ ของอียิปต์นะครับหรือโรงพักร้างนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เหลือแต่เสาตอม่อครับท่านครับท่านประธานครับกรมโยธาและผังเมืองได้รายงานปัญหาอุปสรรคบอกมาว่าและสัญญาจ้างบอกว่าจะทำมีการทำออกแบบใหม่จะทำแบบใหม่จะทำสัญญาให้บริษัทเดิมเลยครับมันทำได้เลยนะครับก็ผมอยากจะขอให้กรมโยธาและผังเมือง อย่างนี้ครับตอนนี้สัญญาก่อสร้างหมดแล้วกรมโยธาจะทำอย่างไรต่อครับ ทำไมจึงยินยอมให้ผู้รับเหมาแก้ไขสัญญาทั้งที่แก้ไขภายหลังครบกำหนดระยะเวลาสัญญาจ้างมันเพราะอะไรครับ และสัญญาจ้างมีเงื่อนไขมีข้อกำหนดมีการปรับผู้รับจ้างที่ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ ตามระยะเวลาหรือไม่และสามารถเปิดเผยสัญญาให้พี่น้องประชาชนทราบได้หรือไม่มีค่าปรับต้องคิดค่าปรับเท่าไหร่ขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเร่งรัดให้ผู้รับจ้างรายนี้ดำเนินการก่อสร้างให้ไวที่สุดนะครับและมีความโปร่งใสและไม่ ทุจริตนะครับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีรอคอยผังเมืองถ้าทำเสร็จตามแบบแปลนที่กรมโยธาผังเมืองทำมาจะสวยงามมากนะครับและ เพราะปี69นี้พืชสวนโลกก็จะได้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีถ้าพี่น้องประชาชนหรือคนทั่วโลกมาเที่ยวพืชสวนโลกก็จะเห็นแต่เสานี่อับอายขายขี้หน้าเขาครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ